สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้ววันนี้ก็จะมา รีวิวเบียร์ชินจังนะคะแต่ว่าแกะไปแล้ว ได้เป็นแบบที่3มี4แบบก็คือแบบปริศนาแบบ หลายแบบอยู่ค่ะไม่พูดค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ อะไรก่อนนะใส่น้ำก่อน ถึงละขีด100 เมตรนะคะ
100 ซีซี
ค่ะ100 มิลลิ
ร้อยอะไร100 มิลลิลิตร
ใช่ค่ะ100 มิลลิลิตรนะคะ มีขีดให้ดูอยู่อึ๊บ วาย หกอะ เดี๋ยวหนูขอกินก่อนเพราะว่ามันล้น มันเกิน โอเคพอดีแล้ว แล้วก็ใส่ผงเบียร์ชินจังเดี๋ยวขอไปเอาถ้วยมาลองก่อน นะคะ นี่นะคะก็ใส่เอาถ้วยรองไว้เดี๋ยว เบียร์จริง100 เมตรนะคะ ไป แล้วก็ฉีกเบียร์ชินจังใส่เข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอนะคะ ว้าว ใส่ไปหมดเลยนะคะ หอมมาก กลิ่นเหมือนเหล้าเลยค่ะ แต่ไม่ใช่แล้วนะคะกินได้อยู่ค่ะ
ที่ประตูรั้วไป
ว้า ว
เนาะ
ฮะ
ไปปิดเลย
เปลี่ยนแล้ว
เสียงนั่นมันล้มหมาเข้ามา
เฮ้ยดูดิฟูฟู รสชาติก็เป็นแบบว่า ซ่าๆโค้งๆนะคะ อร่อย
อย่าให้มันหกเลยกินนิดนึง
กิน ฮะ ซ่าๆนมๆอร่อยเปรี้ยวๆ
ปล่อยไว้งั้นก่อนลูก
เดี๋ยวเราไปเอาหลอดมาชิมข้างล่างนะคะ อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อ้าวหลอดหายอ่ะ ไม่มีหลอดเหรอ ทำไงอ่ะไม่มีหลอดอ่ะ
หลอดสั้นหลอดยาว
หลอดยาว มีไหม
แล้วทำไมไม่เห็นมันฟูเลยลูก
ฟูแล้วแต่หนูกินแล้ว
รอ อร่อยไหม
อร่อย
แค่นี้แหละใช่ไหม
ค่ะแต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นแปลกกว่าข้างบนแต่มาหาหลอดไม่เจอ แต่คลิปนี้ต้องลาสวัสดีค่ะ
อืมแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย